หลายๆ คนก็คงจะเคยเห็นตึกหน้าตาแปลกๆผ่านตากันมาบ้าง เช่นตึกช้าง ตึกรูปมีด ตึกมหานคร แต่เคยเห็นตึกแฝดกันหรือเปล่า ตึกแฝดก็คือตึกที่สร้างในพื้นที่เดียวกัน ที่ดินแปลงเดียวกัน ซึ่งความพิเศษของตึกเหล่านี้ที่ทำให้คนมักเรียกว่าตึกแฝดก็คือทางเดินเชื่อมอาคารที่ต่อกันแบบนี้ ยกตัวอย่างตึกของต่างประเทศที่ดังๆ ก็คงจะเป็นตึก Marina Bay Sands ของประเทศสิงคโปร์ และตึก Petronas Twin Tower Skybridge ของประเทศมาเลเซีย ซึ่งตึกพวกนี้นอกจากความสวยงามและความเป็นเอกลักษณ์แล้ว ยังมีประโยชน์ใช้สอยอีกด้วย ทีนี้เรากลับมาที่ประเทศไทยกันอีกครั้ง การสร้างทางเชื่อมอาคาร เราจะสร้างหรือไม่นั้น ก็อยู่ที่ดุลยพินิจกฎหมาย และก็ความเหมาะสม แต่การที่มีทางเชื่อมอาคาร ก็จะช่วยเสริมฟังก์ชันการใช้งาน เพิ่มความสะดวกสบาย และที่สำคัญยังมีส่วนช่วยในเรื่องของความปลอดภัยอีกด้วย เช่นเวลาเกิดเหตุอัคคีภัย ผู้พักอาศัยก็สามารถอพยพไปที่อาคารอื่นๆได้เลย เรามาดูคอนโดของ Origin กันบ้าง ว่ามีโครงการไหนที่มีทางเชื่อมแบบที่เราเล่ามาบ้าง ซึ่งก็จะมี 4 โครงการด้วยกันได้แก่ The Origin Ramintra 83 Station ที่ได้รับรางวัล BCI Asia Top 10 Developers Award ปี 2021 Origin Plug and Play Ramintra Knightsbridge เกษตร Society และ Park Origin ทองหล่อ ที่ได้รับรางวัล BCI Asia Top 10 Developers Award ปี 2020 และรางวัลจาก Property Guru Thailand Property Awards ปี 2019 สาขา Best Luxury Condo Architectural Design ของกรุงเทพมหานคร และ Best Luxury Condo Landscape Architectural Design กรุงเทพมหานคร ซึ่งใน EP นี้เราจะยกตัวอย่างกันที่ Origin Plug and Play รามอินทราที่มีพื้นที่พักอาศัยทั้งหมด 6 อาคาร โดยการออกแบบโครงสร้างของตึกก็จะได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Cliff Cloud Current หรือก้อนเมฆ หน้าผา และแม่น้ำ ที่มีอัตลักษณ์ที่โดดเด่นเฉพาะตัวจากการถูกแปรเปลี่ยนดังเมฆที่มีรูปเฉพาะเมื่อถูกกระแสลมพัดผ่าน หรือหน้าผาที่มีการเปลี่ยนแปลงจากกระแสลม ซึ่งถอดมาเป็นการออกแบบสถาปัตยกรรมที่แต่ละอาคารจะมีรูปแบบการใช้งานของส่วนกลางที่แตกต่าง และยังรวมถึงการไล่ระดับที่ต่างกัน แสดงถึงอัตลักษณ์เฉพาะของแต่ละอาคาร โดยแต่ละอาคารก็จะมีทางเชื่อมอยู่ด้านบนสุดที่เชื่อมส่วนกลางเอาไว้ด้วยกัน และเพื่อความสะดวกของผู้ใช้งานที่ไม่จำเป็นต้องลงจากอีกตึกหนึ่งเพื่อไปใช้ส่วนกลางที่อยู่อีกตึกหนึ่ง แต่สามารถเดินเชื่อมถึงกันได้เลยนั่นเอง ตรงนี้ยังมีการออกแบบแบบ Universal ที่มีทางเดินที่กว้าง และมีทางลาดเพื่อรองรับผู้ใช้งานทุกรูปแบบอีกด้วย นอกจากการดีไซน์ที่ต่างกัน ส่วนกลางแต่ละอาคารก็จะมีคอนเซปต์ที่ต่างกันอีกด้วย เริ่มจากตึก A ก็จะมีคอนเซปต์ความ Active อย่างฟิตเนส ไล่มาตึก B ก็จะเป็นสระว่ายน้ำ แล้วค่อยเริ่มไปทาง Passive สบายๆ มากยิ่งขึ้นที่ตึก C ซึ่งเป็น Co-activity Space ที่มีทั้ง Game Room และ Co-play ในส่วนของตึก D ก็จะเป็น Co-working Space นั่นเอง ส่วนตึก E และตึก F ก็จะมีส่วนกลางทั้งสองตึกเชื่อมกัน แต่จะเน้นไปทาง Active มากกว่า อย่างฟิตเนสและก็สระว่ายน้ำ ซึ่งนี่ก็คือเรื่องเล่าของทางเชื่อมอาคาร วันหลังถ้าคุณเห็นอาคารที่มีทางเชื่อมแบบนี้ ก็หวังว่าจะคิดถึง Original Concept นะคะ